ฟุตบอลโลกอ่ะม้ามืดอย่างมากก็แค่เข้าชิงเหมือนโครเอเชียพวกเนี้ยอย่างมากก็แค่เข้าชิงแต่บอลยูโรมันเคยถึงแบบถึงแชมป์มาแล้วอ่ะ
มัน อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า อืม
Greece ตั้งแต่รอบ แปดทีมชนะ หนึ่งศูนย์
อืม
รอบรองชนะ หนึ่งศูนย์
อืม
รอบชิงชนะ หนึ่งศูนย์
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟองนายนะครับกลับมาหมวดทีมชาติและอ่าเข้าศึกบอลยูโร
บอลยูโรเนาะ False Nine Story ตอนนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ
อื ม
อ่าฟุตบอลยูโรเราเริ่มเปลี่ยนโหมดเนาะจบแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เนี่ยปีนี้มียูโรมี
ครับ โกปาอเมริกา
โคปาอเมริกาแต่ว่าผมว่าสิ่งที่คนสนใจกันน่าจะเป็นยูโรกันมากกว่า
เพราะว่ามีช่องทางที่ถ่ายทอดแล้ว
อ่ามีช่องทางแล้ว
อ่า
True Vision ถ่ายทอดแล้ว
อืม
โฆษณาเข้าได้ก็ดีนะ
ก็มา
<laughs> ติดต่อโฆษณาได้ที่นะดูตาม description ได้เลยนะครับ
ครับผม
ทุย <laughs> ก็เอาเรื่องที่เอ่อหลายๆครั้งเวลาพูดถึงศึกยูโรเนาะไอ้ทีมเต็งแชมป์เนี่ยเราก็จะพูดถึงทุกครั้งอันนึงที่พลาดไม่ได้เลยมันเป็นสีสันฟุตบอลยูโรก็คือม้ามืด
ใช่ อืม
เนาะ darkhorse ประจำยูโรแต่ละครั้งมีใครบ้าง
จริงๆมันก็มีหลายๆปีที่แบบม้ามืดไปถึงแชมป์ก็มีนะ
ใช่ม้ามืดไปถึงแชมป์หรือว่าเอออย่าง
ใช่ไหม อืม
ขี้หมูขี้หมามีไปถึงแบบเข้าชิงอะไรก็มี
อืมอืมอืม
นะครับ วันนี้เรามาย้อนอดีตกันนิดนึงว่าฟุตบอลยูโรในสมัยก่อนเนาะ ยูโรเนี่ยปกติก็จะพูดถึงเยอรมันอิตาลีอะไรพวกนี้ฝรั่งเศสเออมหาอำนาจคราวนี้
เออทีมมหาอำนาจ อย่าง
มันเคยมีทีมม้ามืดที่มันแบบไปถึงแชมป์ไปถึงรองแชมป์ด้วยไหม
อังกฤษไหม
อังกฤษในม้ามืดไหม
อังกฤษอังกฤษเป็นทีมมหาอำนาจแต่เสือกไม่เคยได้แชมป์
<laughs> ขนาดว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพเมื่อปีเก้าหกยังไม่ได้แชมป์หรือว่าเข้าชิงปีเอ่อสองพันยี่สิบอ่าก็
เออ ได้ก็ยังโดนอิตาลีตบอีก
ก็ยังโดนอิตาลีอีกเนาะคราวนี้ไปพูดถึงในอดีตกันเลยว่าตั้งแต่ในอดีตมีทีมไหนเป็นม้ามืดแล้วแบบเออทำผลงานได้ดีๆบ้าง
อ่ะ
ย้อนไปไกลๆนู่นก่อนเลย
อืม
ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก
เจ็ดหกเลยนะ
ยังไม่เกิด
อืมยัง
แต่ว่าอยากพูดเพราะว่ามันมี key point อันหนึ่งที่ทุกคนต้องแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นในยูโรด้วยเหรอ
อืม
นะครับ เราพูดถึงทีมชาติสาธารณรัฐ Czech เอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็น
ยูโกสลาเวียป่ะ
เชโกสลา Czechoslovakia
อ่า Czechoslovakia
Czechoslovakia
อืม
สมัยนั้นปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกเนี่ย
ครับ
มันยังมีทีมเข้าร่วมในยูโรรอบสุดท้ายแค่สี่ทีมนะ
โอ้โหเตะแป๊บเดียวจบเลยเด็
แต่แป๊บเดียวจบโอ้โหค่าโฆษณาไม่ได้เลยค่าถ่ายทอดสดไม่ได้หาเลยเลยคือปัจจุบันคิดดูว่าตัดภาพมาปัจจุบันมันยี่สิบกว่าทีมอะ
เออเร็ว อ่าอ่า
ตอนนั้นในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกเป็นปีที่มีทีมเข้าร่วมหมดสี่ทีม
อ่า อ่า
คัดเลือกอะไรมาเรียบร้อยเอาแชมป์กลุ่ม
อ่า
เอ บี ซี มารวมกับเจ้าภาพหนึ่งทีม
อ๋ออ่า
เป็นสี่ทีม ซึ่งในครั้งนั้นน่ะมี Czechoslovakia
อืม
เยอรมันตะวันตก
อืม
ยูโกสลาเวีย
อืม
และทีมชาติฮอลแลนด์
อืม
ทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยเข้ารอบยูโรรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกด้วยนะ
อืม
แล้วก็เป็นรองแชมป์เมื่อสองปีก่อนคือปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
อ๋อ
เพิ่งเป็นรองแชมป์โลกมาแพ้ให้กับเยอรมันตะวันตก
อ่าอ่า อืม
ที่มันก็เข้ารอบยูโรสี่ทีมสุดท้ายเหมือนกัน
ก็คือกลับมาจะกะจะมาล้างตา
โอ้โห คือแบบหินมหาหินเลยคือ เอาทีมแชมป์โลกกับรองแชมป์โลกอยู่ในยูโรพร้อมกันเออ
เออเออ มาเจอกันเออ เออ
แล้วก็ฮอลแลนด์ชุดนั้นมีโยฮันครอยฟ์
อืม
อืมเนาะตอนนั้นโยฮันครอยฟ์เป็นกัปตันทีมด้วย
ครับ
ในปีนั้นแล้วก็ นัดแรกเลยฮอลแลนด์เจอกับ Czechoslovakia
เรียกว่าตบหมูเลยว่ะ
โอ้ฮอลแลนด์นี่ลูกปากรอแล้ว เอ้ย
<laughs>
กูรองแชมป์โลกสรุป
โชว์ฟุตบอลกำลังมาเลยเคาะหนึ่งสองหนึ่งสองสบายเลย
โอ้โออาแจ็คแม่งกำลังเทพอาแจ็คแม่งเพิ่งคว้า ยู ซี แอล สามไอยูโรเปียนคัพสามสมัยติดตอนนั้น
อ่า
ป๊าบแพ้ Czech สามหนึ่ง
ยังไง
Czechoslovakia กูมาจากไหนวะ
โอ้
คือตบตบราบคาบเลยนะ แล้วคือ
เออ
Czechoslovakia เนี่ยเคยเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยไอ้ครั้งเนี่ยปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกเป็นครั้งที่สอง
อืม
คือครั้งแรกเขาเคยเข้ามาก่อนแล้ว เมื่อหนึ่งเก้าหกศูนย์ซึ่งเป็นครั้งแรกของยูโร
อืม
ตอนนั้นก็พวกรัสอายังเป็นโซเวียตอยู่
อืม
ยังเจอโซเวียตยังเจอ Czech อะไรอยู่นะ
อืม
แล้วก็ครั้งนั้นก็กลายเป็นว่าทีมชาติสาธารณรัฐ Czech ที่แบบเอ้ย Czechoslovakia พูดผิดตลอดเลย
อืม
มันเข้ารอบไปแบบเฮ้ยมึงมาไงวะเนี่ยทีม
มาแบบงงๆไม่คิดว่าแล้วมีสตาร์ดังก็ก็ไม่รู้จักอีกใช่ไหม
ทีม นึกหน้าไม่ออกอะพูดชื่อมาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเรามีสตาร์คนอื่นเดี๋ยวพูดถึงแต่ขอเก็บไว้ตอนท้ายนิดนึง
เออ อ่ะ อ่ะ
นัดชิง
อ่ะ
มันแข่งแค่สี่ทีมไงมันก็เป็นรอบรองแล้วก็รอบชิงเลย
ใช่ ปุ๊บแล้วก็ไขว้ก็เข้าเลยอืม
เออพอรอบชิงเขาต้องไปเจอเยอรมันตะวันตกที่เป็นแชมป์โลกมา
อืม
เมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
อืม
และเขายังเป็นแชมป์ยูโรครั้งก่อนหน้าปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองด้วย
ก็คือแบบเรียกว่าแข็งสุดๆของโลกแล้วมาเจอ
อ่ะมาพูดถึงว่ากองทัพของเยอรมันตะวันตกตอนนั้นมีใครบ้าง
ครับ
ก็มีเซปไมเออร์เป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานนะ
อืม อืม
ฟานเบคเคนบาวเออร์
อืมกองหลัง
ยืนเป็น sweeper นะ
sweeper
มีแบร์รี่โฟกยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กอยู่หน้าอ่าฟานเบคเคนบาวมีอูริเออร์เนส
ครับ อืม
ที่ตอนนี้กำลังมั่วมั่วซั่วๆกับการบริหารบาเยิร์นอยู่
เออเออ เออเออเออ
อูริเออร์เนสนะแล้วก็มีดีเตอร์มุลเลอร์
เออ อ่า
กองหน้าระดับตำนานของทีมชาติเยอรมัน
อืม
สุดท้ายเนี่ยนัดชิงเนี่ย
อืม
Czechoslovakia เนี่ย ยันเสมอเยอรมัน สองสอง ต้องไปดวลต่อจุดโทษ
โอ้โห ตุ้งไว้เหรอตุ้งดึงไว้สองสองแสดงว่าก็คือก็ยิงเขาได้นะ
ตูไว้ตูไว้ ยิงเขาได้ยิงเขาได้สองลูกนะ
อ๋อ
กองคือยิงเยอรมันที่มีเซปไมเออร์ฟานเบคเคนบาวได้มีแบดดี้โฟกเนี่ย
เออ ไม่ธรรมดานะ
เออแล้วก็คือสุดท้ายต้องมาดวลจุดโทษกันแล้วก็สามคนแรกทั้งสองทีมไม่พลาดเลย
อืม
คนที่สี่ฝั่งทีมชาติ Czech ยิงเข้าแต่ฝั่งเยอรมันเนี่ยอูริเออร์เนสเนี่ย
อืม อ๋อ <laughs> เรียบร้อย
อูริเออร์เนสแม่งมีเรื่องให้พูดเยอะอย่างเลยไอตอนนี้ก็เลยบาเยิร์นแม่งมั่วๆเนี่ย
เออเออ
ที่แม่งไปเอาไอ้ มันซองกอมบานีมาเป็นผู้จัดการทีมเนี่ย
เออโอ้ช็อกเลย
นี่ฝีมืออูริเออร์เนสเขานะ
อ๋อเหรอเขามองกันไกล
อ๋อเดี๋ยวรอดู
ทำทีมสิบปี
ปลด ปลดใครนะปลดนาเกลมันปลดทูเคิลอะไรไม่รู้แม่งอูริเออร์เนสเนี่ยเออ
ทูเคิล เออ เออ เออ
อูริเออร์เนสก็พลาด
อ้าว
จุดโทษลูกที่สี่ครั้งนั้น
อ่ะ
ทำให้ถ้าคนสุดท้ายของ Czechoslovakia ยิงเข้าปุ๊บจบเลยนะเป็นแชมป์ทันทีนะนะ
อ่ะจบเลย ครับ
แล้วคนที่เดินเข้ามายิงคืออันโตนินปาเนนกา
โอ้
พูดชื่อนี้
อ๋อไอ้ลูกชิปไอ้ลูกชิป
พูดถึงชื่อนี้ทุกคนต้องนึกอ่า
ปาเนนก้าก็เออไม่ได้นึกถึงตัวคือในหัวกูเนี่ยไม่มีเลยว่าหน้าตาเขาเป็นไงแต่คือรู้แค่ว่าสไตล์การ
ทุกคนทุกคนจะเห็นจำลูกยิงได้แต่จำไม่ได้ว่า
อ่ะ ใครวะ
ลูกใครหน้าตาเป็นไงวะ
ปาเนนก้าคือใครวะ
มันทีมชาติอะไรวะ
อ๋อ
มันเกิดขึ้นสมัยไหนวะนี่แหละมันเกิดในยูโรนัดชิงปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก
อืม อืม
แล้วเป็นจุดโทษ อ่าลูก penalty kick out เนี่ยลูกสุดท้ายเนี่ย
อืม
ก็เป็นปาเนนก้าที่เดินเข้ามายิงและต้องดวลกับเซฟไมเออร์
ยิง เออ
คือเขาคงดูแล้วแหละว่าเซฟไมเออร์แม่งปกติพุ่งซ้ายพุ่งขวาอ่า
พุ่งซ้ายพุ่งขวาอ่า
ปาเนนก้าแม่งเดินเข้ามายิงชิปเข้ากลางประตูป้ง
เย็ดเค
โอ้โห
นี่หน้านักโอ่งกันสุดท้ายเหมือนกันก็ยิงตามปาเนนก้าเลย
เอออ่ะใช่ป่ะ นักโอ่งอย่างเงี้ยต้องยิงตาม
เออ
ซีดานอย่างเงี้ย
เออปีโล
ปีโล่อย่างเงี้ยเออนี่ก็คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นการยิงแบบที่ชิปเข้ากลางประตู
เออเออ อ่ะ
อย่างเงี้ยก็จะเป็นที่มาของลูกยิงปาเนนก้าแบบเดียวกับวันก่อนไหมเบร์นาโดซินวา
อืม อ่าใช่เรียบร้อยลูอินแม่งยืนอย่างนี้เลย
อ่า เรียบร้อย <laughs> ก็ ที่หยิบขึ้นมาเพราะว่ามันมีเรื่องของเนี่ยแหละปาเนนก้าเนี่ยทุกคนโหมันเกิดในยุคนั้นแล้วก็ทำให้ทีมชาติ
อืม
Czechoslovakia ที่ เนี่ยเราไล่มาตั้งแต่เมื่อกี้ที่เจอฮอลแลนด์มายังไม่รู้เลยแม่งทีมมันมีใครเก่งบ้าง
จะจำปาเนนก้าได้อย่างเดียว
อาจำปาเนนก้าได้อย่างเดียวแล้วก็เป็นแชมป์ยูโรด้วย
<laughs> เออ
อ่ะมาใกล้ตัวมากขึ้นหน่อย
ครับ
ปีหนึ่งเก้าเก้าสอง
อืม
ทีมชาติ Denmark
อืม
ทีมชาติ Denmark เนาะ
ครับเทปเดนจุติแล้ว
อ่ะเทพนิยายเดนตอนนั้น
อืม อืม
ซึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าสองยูโรเนี่ยจัดที่ประเทศสวีเดน
อืม
Denmark มีเวลาเตรียมตัวแค่สิบวัน
เพราะว่าอะไร
เพราะตอนนั้นยูโกสลาเวียมีปัญหาเรื่องการเมือง
อืม
ตอนนั้น คือคิดดูดินักเตะยูโกสลาเวียชุดนั้นน่ะ
ครับ
ถ้ามันไม่ถ้าประเทศไม่แตกนะ
อืม
ยูโกสลาเวียชุดนั้นจะมีทั้งดาวอร์ซูเคอร์และเปดักมิยาโตวิชในทีมเดียวกัน
โอ้โหบรรลัยเลย
อ่าบรรลัยไส้แล้วนะคือแบบตัวเทพตอนนั้นของไอ้เนี่ย
เออ
ของทีมยูโกที่เพิ่งได้แชมป์ไอ้เยาวชนโลกมา
เยาวชนอ่าอ่า
อ่า อยู่ นักเตะทุกคนอยู่ที่สวีเดนแล้วนะ
อืม
รอเตะรอลงสนามแล้วอะ
อืม
ไม่ได้เตะ ประเทศมี
คือยืน standby อยู่
มีปัญหาเออ standby แล้วรอเตะแล้วปรากฏว่าประเทศมีปัญหา
อ่าอ่า อ่าอ่า
สุดท้ายก็คือไม่ได้เตะในขณะที่นักเตะ
อ่า
Denmark ตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ปิดฤดูกาลแล้ว
อ่า อ่า
กำลังพักร้อนแล้ว
อ๋อ
เออไอชไมเคิลเตรียมไปทะเลแล้วชไมเคิลปีนั้นเพิ่งอยู่กับแมนยูเป็นปีแรกแล้วเพิ่งอ่าอ่าจบฤดูกาลแรกกับเซอร์เล็กอ่ะของเขาอ่าของของชไมเคิลเนาะ
อ๋อ ครับ
คือทุกคนแม่งเตรียมตัวพักผ่อนและอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วยูโรครั้งนั้นแม่งมีเรื่องวุ่นวายเยอะมากเลยเดี๋ยวเราต้อง
อืมอืม จะเล่นหรือไม่เล่นจะเล่นไม่เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเราต้องหยิบเรื่อง Euro เก้าสิบสองมาพูดกันหน่อยหนึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างเพราะว่านั้นเป็นครั้ง
อืม
สุดท้ายที่ใช้ระบบแปดทีม
โอ้
คือเมื่อกี้หนึ่งเก้าเจ็ดหกยังเป็นระบบสี่ทีมอยู่
สี่ทีมอยู่น้อยอยู่
ปีหนึ่งเก้าเก้าสองคือเป็นปีสุดท้ายที่ใช้ระบบแปดทีม
สี่ละ เขาคงมี feedback อะไรว่ามันสั้นเกินไปใช่ไหม
เออจบเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออยังไม่ทันนกกระจอกมันกินน้ำเลยตกจบละ
<laughs> เอ้าจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเป็นครั้งสุดท้ายที่มีกฎ back pass
แบ็คพาสคือ
เมื่อก่อนที่จ่ายคืนหลังแล้วโกใช้มือรับได้
อ๋อโอเค
เป็นครั้งสุดท้ายนะที่ทำอย่างนั้นได้คือหลังจากปีเก้าสองมาไม่ได้แล้วนะ
ครับ ทำไม่ได้แล้วต้องเตะต้องเตะสาวอย่างเดียว
ต้องเตะอ่า และก็เป็นครั้งแรกที่มีทีมชาติเยอรมันแบบไม่แยกประเทศ
เออ
เพราะนั่นก็คือเป็นครั้งแรกที่เยอรมันตะวันออกกับตะวันตกรวมกันแล้วเป็นทีมชาติเยอรมัน
กำแพงเบอร์ลิน อืม ครับ
และก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวด้วย
อืม
ที่มีทีมชาติชื่อทีม ซี ไอ เอส
อ๋อโอเค
ทีมอะไรวะ
ซี ไอ เอส
Commonwealth Independent State
กูตอนแรกกูนึกว่าซีรีส์อะไร ซี ไอ เอส
อ๋อ ซี ซี ไอ เอ อะไรไหมหรือว่าเออแบบหรือว่าเป็นอะไรซีรีส์สืบสวนนะไม่ซี
เออเออเออ เออเออ
เอส เนี่ยเป็นเกิดจากเหตุการณ์ที่ตอนนั้นนะโซเวียตแยกประเทศ
อ่า
แต่คือเห็นมันปฏิบัติไม่เหมือนกันนะ
เออ
โซเวียตเนี่ย ทีมชาติโซเวียตเดิมเนี่ยเข้ารอบไปก่อนแล้ว
อืม
ในฐานะของ Soviet Union
อืม
แต่ระหว่างนั้นมันมีแยกประเทศ
อืม
แล้วมันสุดท้ายก็คืออะไรไม่รู้สุดท้ายเขาบอกเอองั้นห้ามแข่งในชื่อโซเวียต
อืม
มึงแข่งทั้งหมดนั่นแหละคือนักเตะชุดเดิมนะแต่ใช้ชื่อ ซี ไอเอส
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเฉย
อ่า Commonwealth Independent State
ครับ
เหตุการณ์นี้เคยเกิดกับโอลิมปิกเหมือนกันจำได้ว่าโอลิมปิกครั้งล่าสุดที่มีรัสเซียที่ไม่ได้ใช้ชื่อ
อืม เออเออเออ
รัสเซียอะไรประมาณนี้เหตุการณ์คล้ายๆกันตอนนั้นก็คือมันแตกต่างกับยูโกสลาเวียที่มึงไม่ต้องแข่งนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
เนาะซึ่งอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเรื่องราวลงลึกๆเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงอ่ะมาที่เรื่องราว Denmark ปีเก้าสิบสองม้ามืดตอนนั้นเกิดอะไรบ้าง
อืม
ไมเคิลลาดูฟถอนตัวจากทีมชาติ
โอ้โหเรียกว่าตัวแบกที่สุดของ
เทพสุดในทีมตอนนั้นเลยเออ
เออตอนนั้นคือแบบโคตรเก่งเลยคาราลูฟครับ
เออ คือเขามีความไม่ลงรอยกับริชาร์ดโมเลอร์นิวเซนที่เป็นผู้จัดการทีมตอนนั้น
ก็ เล่นไล่โค้ชประมาณนั้น
เออแบบไม่ลงรอยกันอะงอนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไมเคิลลาดูฟโอ๊ยเตรียมตัวน้อยเงี้ยกูไม่ไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายเหลือแค่ไบอันลาดูฟน้องชาย
อ่าน้องชายตอนนั้นเล่นตำแหน่งอะไร
น้องชาย เออไบอันลาดูฟเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกเล่นกองหน้าอ่าอยู่กับไบเยิร์นมิวนิก
อ๋อโอเค อืม
อ่าแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลที่บอกไปอยู่กับอ่าแมนยูอ่ะเนี่ยนั้นมีผู้เล่นอย่างพวกจอห์นเจนเซ่น
แมนยู อืม
ที่หลังจากจบอ่ายูโรครั้งนั้นก็ย้ายไปอาร์เซนอล
อืม
มีคิมวิลฟอร์ดมีจอห์นซิปเบกจอห์นซิปเบกเคยอยู่กับแมนยู
อืม
อ่ะเนี่ยเนี่ยมีชื่อประมาณอย่างเงี้ย
แต่ชื่อประมาณนี้ก็ถ้าเทียบกับ big name ในในปีนั้นๆก็แบบเดี๋ยวก็อาจจะน้อยลงไปไหม
ยูอ่ะ ยูโรเก้าสิบสองเนี่ย
อ่า
มันเพิ่งหลังจากบอลโลกเก้าสิบมาแค่สองปีนะ
อ่าอ่า
แล้วคิดดูบอลโลกเก้าสิบนั้นทีมชาติอังกฤษเป็นยังไง
ก็ยังดีใช่
อ่ะมีแกรี่ลีเกอร์ที่เป็นดาวซันโวฮะ
ใช่มีไอเนี่ยไอแกสคอย
อ่าเดวิดแพลตอีกมีจอร์จเพียสไอ้พวกนั้นอ่ะซึ่ง
อ่านู่นนี่นั่น อืม
ผลงานนัดแรกเลยที่ Denmark เจอ
อืม
เปิดสนามมาเจออังกฤษ
อืม
ยันเสมอ ศูนย์ศูนย์
โอ้โห
ยันเสมอทีมที่มีดาวซันโวบอลโลกอย่างแกรี่ลีเกอร์อ่ะ
เออเออ
คิดดูคือ ทำอะไรไม่ได้ทีมแม่งยังไม่ลงตัวซ้อมไม่ถึงสิบวันมึงมาถึง
เออมุงง
กูซื้อเกมรับก่อนแล้วกัน
ตรงไหมเอิดอุดอย่างเดียว
ตู้ไว้ตื้อตู้ไว้เลยชไมเคิลแม่งเซฟกระจุยเลยนะเสมอ
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์
ซ้อมโกด้วยว่ะ
แล้วก็เออแล้วก็นัดที่สองมาแพ้สวีเดนเจ้าภาพ
<laughs> อ่ะ
อ่าไปโดนไอ้โทมัสโบลินยิงมั้งนั่นนะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนัดที่สาม
อืม
คือ ถ้าชนะก็เข้ารอบมีโอกาสเข้ารอบเลย
อืม อืม
ต้องเจอกับฝรั่งเศส
โอ้โห
ซึ่งฝรั่งเศสตอนนั้นมีชองเปียปาแปง
เออ
เจ้าของบัลลงดอร์ปีเก้าสิบเอ็ด
เออ อืม
กับโอลิมปิกมาร์เซย์เนาะ
อืม
มีเอริกคันโตนา
อืม
แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งอังกฤษกับลีด
อืม
อ่ะมีเดดิเย่เดชองโรลองบอง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหแต่ละชื่อคือแบบโหฝรั่งเศสแม่ง big name หมดเลย
เออ
แอ่งเสร็จไอเสร็จ Denmark Denmark แม่งชนะได้ตอนนั้น
แสดงว่าแท็กติกล้ำลึกนะ
แม่มันมันแบบอะไรไม่รู้อะอยู่ๆแม่งมีพลังอะไรบางอย่าง
อ่า อ่า
ทำให้ Denmark เข้ารอบรอง
อืม
ไปเจอกับแชมป์เก่าปีแปดสิบแปด
อืม
แชมป์เก่าปีแปดสิบแปดคือ
ใครวะ
ฮอลแลนด์
โอ้
แล้วฮอลแลนด์มีใครอ่ะ
ยุค ยุคสังหารเสือ
ใช่
อืม
แฟนบัสเทน
ทั้งรายการ
กุลลิตอ่าไลกาดโรนัลคูมัน
อืม อืม
มีเดนิสเบิร์กแคมป์ในวัยเด็กด้วย
โอ้โหแล้วว่าครบ
โอ้โห
เขาเรียกว่าผ่านผ่านผ่านอังกฤษไม่ได้แล้วไปเจอฝรั่งเศสที่แข็งแข็งก็ยังผ่านไม่ได้
ใช่ มาเจอ Denmark อีก
อ่า
คือใจเอ้ยเจอเจอฮอลแลนด์อีก
ฮอลแลนด์
แม่งโอ้โหใจมาแล้วสุดท้ายคือ
อืม
นำฮอลแลนด์อะแล้วฮอลแลนด์ต้องไล่ตีเสมอ
อืม อืม
ฮอลแลนด์ต้องไล่ตีเสมอแล้วก็สุดท้ายคือมาดวลถึงจุดโทษ
อืม อืม
Denmark ชนะ ห้าสี่
โอ้โห
แม่งแบบเฮ้ยแม่งใจแม่งมาแล้วฮึกเหิมแล้ว
ใช่เพราะว่าเหมือนกับทีมที่แบบ no name อ่ะแต่ตบทีมใหญ่ได้หมดอ่ะ
โห คือแม่งแม่งไล่มาเลยนะ
ใช่ไหม อ่า
อังกฤษมาฝรั่งเศสฮอลแลนด์ไม่
ใช่เหมือนกราฟค่อยๆขึ้นแม่งจะแตะแตะ ไอพี
ไม่
โอ แล้ว
เฮ้ย <laughs> สุดท้ายต้องเข้าชิงกับแชมป์โลก
เออเออ
เยอรมันนี่ไม่เป็นเหยื่อตลอดเลยนะ
เออ
เยอรมัน เยอรมันหลังจากรวมชาติมาครั้งแรกเพิ่งได้แชมป์โลกกับเยอรมันตะวันตกมาอ่ะ
เออ อ่า
ก็รวมชาติเรียบร้อยแล้วก็มีทั้งใครอ่ะอันเดสเบเม่
อืม
มัทเทียสซัมเมอร์เอฟานเอฟเฟนแบร์โทมัสเฮสเลอร์คาร์ลไฮลิเล่เจอเกนกินมันโหแม่งชิบหายมากเลยเยอะ
คือแบบคือปีนั้นก็เยอรมันก็คือ full อ่ะ
เออโบโดอิงเนอร์เซฟานรอยเตอร์โอ้โหฟูแต่สุดท้ายกลายเป็น
เอาง่ายๆครับ
Denmark
Denmark อีกแล้ว
คว้าแชมป์ไม่ได้ชนะเยอรมัน สองศูนย์
สองศูนย์ด้วย
ใช่แบบประมาณเกมนั้นน่ะ
โอ้โห
คือคิดดูดิเกมอื่นมันหืดๆมาเลยนะเสมออังกฤษใช่ป่ะ
อืม อืม
ชนะอ่าฝรั่งเศสแบบหืดๆ สองหนึ่ง
อืม
ชนะฮอลแลนด์จุดโทษแต่คือ
อืม
จิตใจแม่งพุ่งกราฟอะทะลุกราฟเต็มแม็ก
mentality ผู้ชนะมีมาก
โอ้ใช่
และเป็นเป็นปีที่ไม่มีตัวแบกอย่างไมเคิลลาลูปด้วย
อ่าใช่คือทุกคนแม่งรวมใจกันมากสุดท้ายกลายเป็นจอห์นเจนเซ่นกับคิมวิลฟอร์ดยิง
ใช่ไหม อืม
จอห์นเจนเซ่นหลังจากนั้นก็ย้ายไปอาร์เซนอล
อืม
อ่านั่นแหละก็เลยกลายเป็น story ของทีมชาติ Denmark ที่เทพนิยายเดนจบด้วยการเป็นแชมป์ยูโรเก้าสิบสอง
อืมอืม
โอ้หลังจากนั้นก็คืออ่าชไมเคิลนี่ก็แบบ ตัวใหญ่เลยเออตัวใหญ่ปีต่อมาก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็แมนยูเออ
ปีกเลยตัวใหญ่ร่างทอง อ่าอ่าอ่าเก็บเวลมาเรียบร้อยแล้ว
เนาะ เรียบร้อยกลับไปที่ทีมชาติ Czech อีกครั้งหนึ่งเดียว
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงทีมชาติ Czech ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกใช่ไหม
จะ อืม
เราขอ fast forward ไปยี่สิบปีต่อมา
อืม
ทีมชาติ Czech ปีหนึ่งเก้าเก้าหก
อืม
ปีหนึ่งเก้าเก้าหกเรื่อง story ที่อยากให้พูดก็มีทั้งเป็นครั้งแรกที่เป็นระบบสิบหกทีม
อืม
แข่งที่อังกฤษ
อืม
อ่ะยังมีเยอรมันอยู่ด้วย
อืม
เยอรมันแม่งก็แข็งแกร่งเหลือเกิน
ใช่
อังกฤษเจ้าภาพฝรั่งเศสที่มีซีดาน
อืม
โอ้โห Czech อันนั้นเป็นระบบเป็นสิบหกทีมอ่ะมันจะเป็นระบบอ่าสี่สี่สี่สาย
อ่าสี่สาย
สายละสี่ทีม
แล้วก็ไปเจอกัน
Czech อยู่กลุ่มเดียวกันกับเยอรมัน
อืม
เยอรมันนี่แม่งเป็นเหยื่ออีกอะ
<laughs> เจอตลอด
อิตาลี
เออ
รัสเซีย
เออ
เอาตัวรอดได้เว้ยทีมชาติ Czech ชุดนั้น
เอาจริงเอาชนะฝรั่งเศสกับเยอรมันได้ไงก่อนดีกว่าเข้ารอบมาได้ไง
ไอ้เหี้ยชนะมันมีผ่านเยอรมันอิตาลีแล้วก็รัสเซีย
เออเออ
คือเข้ารอบมาด้วยอันดับสอง
แล้วไปแพ้ใครแล้วใครแล้วใคร
มันไปมันมันเข้ารอบเข้ารอบอันดับสองเขี่ยอิตาลีตกรอบด้วยกฎ head to head
อ๋อโอเค
เป็นครั้งแรกด้วยนะที่ เอ่อปีนั้นไม่ได้ใช้ goal difference ไม่ใช้ผลต่างประตูได้เสียแต่ใช้
อืม
head to head ซึ่งเขาเอาชนะอิตาลีมาได้
เอเอส อืม
Czech ชุดนั้นชนะอิตาลีมาได้แล้วก็
อืม
เขี่ยอิตาลีตกรอบ
อืม
เออก็สุดท้ายก็เข้ารอบแปดทีม เข้ารอบแปดทีมเนี่ยเช็คชุดนั้นเนี่ยไปเจอกับโปรตุเกส
อืม อืม
ซึ่งเป็นชุดที่มีอดีตแชมป์โลกอดีตแชมป์เยาวชนโลกทั้งนั้นเลย
อืม
โปรตุเกสชุดนั้นก็นำทัพโดยหลุยส์ฟิโก้
อืม
ลุยคอสตา
โอ้โห
เปาโลซูซา
เออ
ริคาโดซาปินโตเจาปินโต
อืม อืม
โอ้โหแม่งพูดชื่อมาเออชนะผ่านโปรตุเกสมาได้
อืม
สุดท้ายเออเขาได้ประตู
เช็คเอางี้ดีกว่าเช็คตอนนั้นมีใครบ้าง
อ๋ออันนั้นเออลืมไปแล้วเช็ครอบแปดทีมเนี่ย
อ่า
บัญชนะด้วยประตูชัยจากคาเรลโพบอสกี้
โอ้โห
เช็คชุดนั้นเนี่ย มันจะมีโกเป็นอ่าปีเตอร์คูบ้า
อืม
ไม่คนรู้จักละมีมิโรสลาฟคัดเด็ก
อืม
อ่าไอเนี้ยก็คือพวกผู้เล่นในในประเทศ
อืม
ตอนนั้นเรียกว่าเป็นผู้เล่นในประเทศเกือบหมดเลย
อืม
พาเวลเนตเวด
อืม
คาเรลโพบอสกี้แพทริกแบเกอร์
แบเกอร์อืม
พาเวลคูค่า
อืม
วลาดิเมียร์สมิเซอร์
อืม
เนี่ยชุดผู้เล่นประมาณเนี้ย
อืม
แม่งเขี่ยอิตาลีมา
อืม
เคลียร์อ่าเมื่อกี้ใครนะโปรตุเกส
โปรตุเกสมา
รอบรองชนะเลิศ
ครับ
เจอกับทีมชาติฝรั่งเศสที่เราพูดถึงเมื่อกี้
อืม
มีทั้งซีดาน
ตูราม
ตูราม
อืม
เดชอง
อืม
จอเกฟ
อืม
เดอไซยี่
เขาเตรียมพร้อมเป็นแชมป์บ้าแปะไปดิ
โอ้ ฝรั่งเศสอันนั้นคือตีมเป็นแชมป์แล้วนะ
<laughs> เออเออเออ
คือชุดเนี้ย Euro เก้าสิบหกอ่ะฝรั่งเศสมาแพ้ตอนรอบรองแต่ปีเก้าแปดไปเป็นแชมป์โลก
เออ อ่า เออ
เออเขายันเสมอ ศูนย์ศูนย์
อืม
แล้วไปชนะจุดโทษหกประตูต่อห้า
อืม
เออทำให้ เช็คเข้ารอบชิงไปเจอเยอรมัน
อีกแล้ว
อีกแล้วเยอรมันต้องเป็นคน
อืม
ผู้ถูกกระทำเอง ต้องต้องมารับมือกับอีผู้ม้ามืดทั้งหลาย
เออเออเออ
เออสุดท้าย เยอรมันไม่ยอมเว้ยรอบนี้
อ่า
โดนเช็คนำก่อนนะหนึ่งศูนย์
มึงต้องจำบ้างแหละไอ้เหี้ยบทเรียนก็เยอะแยะเออ
เอ้ยมันต้องจำบ้างแล้วเฮ้ยโดนเป็นเหยื่อมาทั้ง Denmark เหยื่อทั้งเช็คเมื่อยี่สิบปีก่อน
ใช่ ใช่
แล้วเนี่ย โดนเช็คขึ้นนำก่อนเลยนะได้จุดโทษจากแพทริกแบเกอร์
อ่า อ๋อ
นำหนึ่งศูนย์ก่อน
อืม
สุดท้ายไอเยอรมันชุดนั้นมันดันมีตัวสำรองที่ชื่อว่าโอลิเวอร์เบียร์โฮฟ
โอ้
สมัยนั้นน่าจะยังอยู่กับเอ่อใครวะ ตันลันอ่าไม่ใช่ อูดิเนเซ่
แต่ว่ากิมมิคเขาคือมงดี
มงดีตัวใหญ่บังบอลได้
อืม อืม อืม
สุดท้ายคือ เปลี่ยนเบียร์โฮฟมาสี่นาทีเบียร์โฮฟตีตีเสมอเลย
มีประตูเลย
หนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
ทำให้จบเก้าสิบนาที
อืม
จบเก้าสิบนาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง
อืม
และปีนั้นดันมีกฎที่ชื่อว่า Golden Goal ขึ้นมา
อ่า
กฎที่เรียกว่าตีหัวเข้าบ้าน
อ่าอ่า
ชนะปุ๊บเข้ารอบเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เป็นเบียร์โฮมนะนาทีเก้าสิบห้าต่อเวลามาห้านาทีเบียร์โฮมมายิงประตูชัย
อ่า โอ้โหจบเลย
กลายว่าจบเส้นทางของม้ามืดเลยโอ้โหเช็คแม่งกำลังจะเป็นแบบม้ามืดคว้าแชมป์
แต่เขาเป็นปีที่ดีแหละคือคือคือเขาเขี่ยทีมใหญ่ๆมาหมดแล้วแต่ว่าแค่ไม่ไม่ถึงฝั่งฝันแค่นั้น
เออ สุดท้ายแล้วพวกนักเตะชุดนั้นก็ย้ายไปทีมใหญ่หมดแล้วนะพาเวลเนตเวดแล้วก็ไปได้ยินชื่อเขาก็อยู่กับลาซิโอยูเวนตุสเนี่ย
เอออยู่เวนตุส
อ่าคาเรลโพบอสกี้ไปอยู่แมนยูไปอยู่ลาซิโอแพทริกแบเกอร์อยู่ลิเวอร์พูล
อยู่ ครับ
สมีเซอร์ไปอยู่ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยเออมันก็แบบนักเตะชุดนั้นก็โด่งดังขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็ถ้าพูดถึงตัวม้ามืดเราไม่พูดถึงอีกทีมไม่ได้เลย ผมว่าทุกคนต้องนึกถึงทีมนี้คือทีมชาติกรีซ
อืม
อ่าทีมชาติกรีซในปี
เคสของออตโต้เลฮาเกนไหม
อ่าใช่คิงคิงออตโต้
ใช่ไหม อืม
ออตโต้เลฮาเกลเป็นโค้ชทีมชาติไอ้โค้ชสัญชาติเยอรมัน
คือตอนนั้นคุมบาเยิร์นคุมอะไรโอ้โหตอนนั้นกูโคตรชอบเลยออตโต้เลฮาเกนแม่ง
โอ้ ออตโต้เลฮาเกล
บุคลิกดุดัน
เออแล้วก็กลายเป็นตอนนั้นเป็นยูโรที่แข่งที่โปรตุเกส
อืม อืม
โปรตุเกสเป็นเจ้าภาพ
อืม
แล้วก็เป็นโปรตุเกสนั่นแหละ ที่เป็นเหยื่อให้กับกรีซ
อ๋อ ใครก็คิดว่าตอนนั้นโรนัลโดมาแล้วนะ
เฮ้ยโรนัลโดมาแล้วโรนัลโดมาแล้วแล้วก็มียังชุดเดิมยังอยู่อ่ะฟิโก้คอสต้ายังอยู่อ่ะอ่า
เออ อืม อ่าอ่าอ่า
แซร์จิโอคอนเซซาวพวกนี้ยังอยู่
อ่า
แล้วก็ โปรตุเกสเจอกับกรีซในนัดเปิดสนาม
อืม
อยู่กลุ่มเดียวกันนะ
อืม
กลุ่มนั้นมีโปรตุเกส กรีซสเปนรัสเซีย
อืมอืม
รัสเซียมึงเอาอีกอะ
อ่า
<laughs> อีปีเก้าหกก็มีรัสเซีย
เออ
คือโปรตุเกสกรีซสเปนรัสเซีย
อ่า
นัดแรกเปิดสนามมาเนี่ย กรีซชนะโปรตุเกส สองหนึ่ง นะ
รอแสดงว่า
เอ้ย ทำเป็นเล่นไป
เออ
ไอ้อะไรนะจอจอร์จคารากูนิส
อ๋อที่คนพาบอกว่ายากๆนะนะ
เออ เออโอ้ยไอ้ไอ้กรีซชุดนั้นแม่งมีแต่ผ้ายากๆสเตลิออสจินโคปูลอสอะไรเอ้ยแบบชื่อแม่งแต่ละคนคือนัดแรกนัดเปิดสนามกรีซชนะ
เออเออเออ เออ เออ
สองหนึ่ง จากคารากูนิสกับไอ้บาซินัส
อ่า อ่า
นะบาซินัสนี่ยิงจุดโทษแล้วก็ กรีซมาได้ประตูไอ้โปรตุเกสมันได้ประตูไล่มา สองหนึ่ง ตอนนั้นนู่นเลยนาทีทดเวลา เก้าสิบบวกสามโรนัลโดยิง
สุดท้ายละ
อ่าโรนัลโดตอนนั้นโรนัลโดมาแล้วนะ
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยกลุ่มเนี้ย อ่าจบที่ว่าโปรตุเกสเข้าเป็นแชมป์กลุ่ม
อืม
คือแพ้นัดแรกแหละแต่สองนัดที่เหลือเขาเก็บสเปนเก็บรัสเซียได้
อืม อืม
ก็เข้ารอบแชมป์กลุ่มส่วนกรีซเนี่ยชนะนัดแรกก็จริงนัดสองไปเสมอสเปน
อืม อืม อืม
สเปนชุดที่มีลาอูลมอเรียนเตส
นั่นน่ะสิ
โอ้
สเปนร่วงเฉยเลย
หยุดหยุดหยุดไปได้นะแล้วสุดท้ายนัดสุดท้ายสเปนดันไปแพ้โปรตุเกส
อ่า อ๋อ
เออแล้วกรีซไปแพ้รัสเซีย
อืม
คราวนี้คะแนนมันเลยเท่ากันสี่สี่
เท่ากัน
แต่อย่าลืมว่ายูโรใช้กฎ head to head นะ
อ่าเรียบร้อยเลย
ฉะนั้นกรีซเสมอสเปนมา หนึ่งหนึ่ง นะอะไรเงี้ยเออแล้วคือด้วยคราวนี้พอมันเสมอมาประตูได้เสียสื่อเท่ากันอีก
อืมอืม
goal difference ศูนย์ศูนย์
อืม เป็นไง
คราวนี้กรีซยิงได้เยอะกว่า
อ๋อดูได้
กรีซยิงได้สี่
นี่เข้าเข้าเข้าเงื่อนไขสุดท้ายเลยนะ
โอ้โห ก็ไอ้เงื่อนไขที่สามแล้วอ่ะ
เออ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 
คือถ้าเลยเงื่อนไขนี้ไปมึงต้องเอาใบแดงใบเหลืองมาดูแล้วนะ คือมันมาโดนแบบข้อที่หนึ่ง head to head
<laughs> เออ เออจบ
ข้อที่สอง goal difference ข้อที่สามประตูได้
เออ เออ
ข้อที่สี่ใบเหลืองใบแดงข้อที่ห้าจับฉลาก
เออ อ๋อโอเคเกือบเกือบเกือบเข้าข่ายนะเกือบเข้าข่ายอืมุ
มึงดีนะมันถึงขั้นสามเกือบเกือบเข้าข่ายแล้วคือส ดท้ายก็เห็นป่ะแม่งแม่งหืดจับมาแน่ตอนนั้นแหละ
อืมอืม
คราวนี้มากระเถิบมาถึงรอบรองชนะเลิศ
อืม
ไอ้รอบแปดทีมสุดท้าย
อืม
กรีซ ไขว้ไปชนกับฝรั่งเศส
โอ้โห
ฝรั่งเศสแม่งปีสองพันสี่
ก็ยังยังเก่งอยู่แหละ
เพราะว่าเขาเพิ่งได้ตอนสองพันสองอ๋อสองพันสองแม่งตกรอบไปไปตกรอบบอลไอ้นี่มาใช่ป่ะ
ใช่ เออ
เออเขาไปชนะฝรั่งเศส หนึ่งศูนย์
อืมเฉือนเฉือน
เฉือนเฉือน
อืม
ตู้ไปทั้งเกมอ่ะผมว่าเกมนั้นคือฝรั่งเศสแม่งก็บดบี้ขยี้แม่งชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีอย่าลืมนะฝรั่งเศสตอนนั้นมีอองลีเตเซเก้นะ
โอ้
อองลีเตเซเก้วิลตอ
เออ
โอ้ยพวกนี้
ก็เทพวินวิซิเบิลยังอยู่
โอ้โหยังยังอยู่พวกนั้นแล้วก็ยังมีพวกซีดานก็ยังอยู่
อืม อืม
อ่ะยังมีแพทริกวิเอร่า
อืม
เนาะแต่สุดท้ายมาโดนทีเด็ดของแองเจลอสชาลิสดิอาร์ต
อ๋อใช้ซีอาร์
มงปุ้งเข้าไปนาทีหกสิบห้า
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นอุดเลย อุดชิบหายเลยแล้วสุดท้าย Greece ก็เข้ารอบ
<laughs> เออเออ เออ
Greece เข้ารอบไปรอบรอง
อ่า
ไปเจอกับสาธารณรัฐ Czech
อืม
อ่า Czech มึงมาอีกแล้ว
อ่า
แล้วก็สุดท้ายปีนั้นเขายกเลิกกฎอันนี้ไปแล้วเขายกเลิกไอ้เขายกเลิก Golden Goal เป็นกฎ
โกลเด้นโก อ่า
Silver Goal แทน
อ่าคืออะไร Silver Goal
Silver Goal คือ อ่าแบ่งครึ่งเวลาไอ้ต่อเวลามันจะมีสองช่วงใช่ป่ะ
ใช่สิบห้าสิบห้า
อ่าสิบห้าใช่ไหมถ้ามึงยิงได้สิบห้านาทีแรกอะ
อ่า อ่า
แล้วถ้าในสิบห้านาทีนั้นยังยิงตีเสมอไม่ได้จบเลย
ก็คือจบเลย
ชนะเลย
โอเค
เออ นั่นแหละแล้วกลายเป็นว่าไอยูโรครั้งนั้นเนี่ย
อืม
Greece มายิงนาทีหนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่ง
ยิงได้ โอ้ย
คิดดูว่ามันกำลังจะหมดครึ่งแรกของต่อเวลาอยู่แล้ว
เออ ครึ่งแรกแล้ว เออ
และอีเดลาสเมืองนั้นนะเออเออมามายิงได้นาทีหนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่ง
อ่าอ่า อ๋อ
มาเคลียร์ทีมชาติ Czech ตกอีก
และคือไม่มีสิทธิ์แก้ตัวเลยนะ
ไม่มีแค่แก้ตัวเลยตอนนั้นไอเนี่ยไอไอทีทีเรียนอสเดลาสอะไรเนี่ยเออ
เออเออเออ อ่าอ่า
แม่งแบบมายิงหนึ่งศูนย์ตอนนั้นปุ้ง
เออจบเลย
จบเลยไปเข้าชิงไอโปรตุเกสที่มันไปแพ้มันนัดแรก
อืม อืม อืม
แม่งวนกลับมานะมาเจอกันรอบชิงอีกไอโปรตุเกสรอบรองมันชนะฮอลแลนด์มา
มาเจอชิงเดจาวูป่ะ
สองหนึ่ง
อืม
อืมนัดชิงเดจาวูอีกครับมาเจอกันกรีซกับโปรตุเกสนัดแรกคือกรีซชนะมา
อืม อ่า
สองหนึ่ง
โปรตุเกสก็หมายกับจะเรียกว่าอะไรแก้มือนิดนึง
เอออย่าลืมว่า
อืม
ช่วงนั้นปีสองพันสี่อ่ะ ช่วงปีสองพันสามเนี่ยไอไอ โชเซ่มูรินโญ่คุมปอร์โต้ได้แชมป์ยูฟ่านะแล้วก็สองพันสี่ไอไอถ้วยเล็กใช่ไหม
อ่า อืม
แล้วมาคุมแชมป์ปอร์โต้ได้แชมป์ถ้วยใหญ่ต่ออีก
อืม
ปีนั้นยังมีพวกไอมานิเช่
อืมอืม
อะไรพวกไอพวกชุดที่มันมาจากไอปอร์โต้ชุดนั้นอ่ะเออ
อืมยังแก่งอยู่
เก่งๆนะมีไอพวกจอร์จอันดาเด้โรนัลโดพวกนั้นเนาะ
อ่า
โอ้ยเดโก้ไอปีนั้นเดโก้ก็เด่น
เออ ใช่เป็นจอมทัพเลย
จอมทัพแล้วก็สุดท้ายแพ้
อืม
Greece ศูนย์หนึ่ง
แรกเลย
โดนคนเดิมแองเจลอสชาลิสซีอาร์ต
ใครครับ โอ้โห
ไอ้นี่
ไอ้นี่
ไอ้นี่เลย แม่งเอ้ยแม่งยิงยิงหนึ่งศูนย์นาทีห้า
อืม คิดดูแล้วโปรตุเกสเล่นเป็นเป็นเจ้าภาพด้วยนะ โคตรช้ำเลยและโดน Greece ที่ทีม
โคตรช้ำเลย
no name สองสองครั้งอ่ะ
อย่าลืมนะ Greece ตั้งแต่รอบ แปดทีมชนะ หนึ่งศูนย์
อืม
รอบรองชนะ หนึ่งศูนย์
อืม
รอบชิงชนะ หนึ่งศูนย์
อ่า
มึงมาอย่างเงี้ยชนะ หนึ่งศูนย์ ตึ้ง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 โอ้เข้ารอบเฮ้ย
อ่า ทรงเขาเรียกว่าทรงบอลห่วยแต่ได้แชมป์
ส่งบอลไปแต่ได้แชมป์
<laughs> เออ
นี่แหละก็แบบยูโรแม่งแบบมันมีความสนุกคือแบบเฮ้ยมันมีโอกาสที่ม้ามืดได้แชมป์
เออเออ
คือบอลโลกอ่ะม้ามืดอย่างมากก็แค่เข้าชิงเหมือนโครเอเชียพวกเนี้ย
เหมือน อ่าอ่า อ่าอ่า
อย่างมากก็แค่เข้าชิง
อ่า
แต่บอลยูโรมันเคยถึงแบบถึงแชมป์มาแล้วอะ
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งแบบ อิตาลีที่แบบบ้าๆบอๆทีมแม่ง
เออจะแย่จะยันจะแย่อยู่แล้ว
ถูลู่ถูลู่ถูกังอะไรมั้งเอาเป็นแชมป์เว้ย
เออ เออเออ
เออแม่งยังเคยเป็นแชมป์ไปเลยไปชนะอังกฤษตอนนั้น
เออเออเออ
ไม่แน่เหมือนกันว่าดูยูโรรอบนี้ต้องลองดูว่าใครที่เป็นม้ามืดบ้าง
อืม อืม
น่าสนใจว่า ทีมอย่างอังกฤษมันไม่ใช่ม้ามืดแล้วอังกฤษแม่งถูกยกเป็นเต็งแล้ว
ไม่ใช่แล้ว อ่า
เยอรมันเนี่ยถูกลดลำดับเป็นเต็งสามแล้วนะ
<laughs>
ไม่แน่นะบอลยูโรครั้งนี้อาจจะมีพวกสวีเดนไหม Denmark เลย Denmark อาจจะ
เออเออ เดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวต้องลองดูว่าเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ไหมอีก
ฟื้นคืน คืนชีพไหม
อีพีต่อไป
มีมีมีเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์ว่า
อืม
ตัวเต็งยูโรมีใครบ้างม้ามืดยูโรมีใครบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใน
อืม
อี พี ต่อไปครับผมเจอกันครับ
เจอกันครับผม